สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Action Mission ค่ะ แป๊บนึงนะ แขกรับเชิญคือดีดามาก ก็คือวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญมาบ้านหลังนี้ของเรา ซึ่งต้องบอกว่าน้องคนนี้เป็นน้องเล็กสุด แต่ว่าก็แบบก็แซ่บพอตัวหรือเปล่า
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าน้องคนนี้คือใครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้กันแบบนี้
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ ชื่อมินนี่นะคะเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่1
ค่ะ
เดือน 5 วันเอง
เด็กใหม่แต่หน้าไม่ใหม่นะคะ เด็กใหม่แต่หน้าไม่ใหม่นะ
หน้าใหม่เนี่ยไม่
เป็นแนนโนปะ
ไม่
โอเค วันนี้เป็นไงบ้างแบบได้ดูเทปหนึ่งไปแล้ว รู้สึกว่าแบบตัวเองจะสู้แอดเจนซี่ได้หรือเปล่า
ก็น่าจะได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ได้
ได้ น้องมินนี่พร้อมใช่ไหมคะสำหรับการมาเล่นเกมในวันนี้
พร้อมมาก
พร้อมไหมคะ
พร้อม
เราทำได้คุณดิ
เราทำได้ ทำได้ไหม ฉันทำได้ ทำได้ไหม ฉันทำได้ ทำได้ไหม ได้
ถ้าอยากรู้ว่าเกมในวันนี้คืออะไรไปดูกันเลยค่ะ เอาดีๆ มันเป็นเกมที่ต้องแบบต้อนรับเด็กใหม่ มันก็ต้องแบบมีอะไรที่แบบท้าทายหน่อยอำนาจมืด
รับเด็กเลยเหรอ
ใช่รับเด็กใหม่เลยเป็นเด็กใหม่หรือเปล่า
ก็เด็กใหม่ไง
แต่หน้าไม่ใหม่นะคะชื่อเกมมีชื่อว่ามึนแน่ ค่ะ
กติกาการเล่น ผู้เล่นจะต้องปั่นจิ้งหรีดตามจำนวนที่ได้รับ ปั่นเสร็จจะต้องมาเดาะปิงปอง 10 ครั้ง แล้วปั่นจิ้งหรีดอีกครั้ง หลังจากนั้นมาตอบให้ได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อเต็มว่าอะไร เมื่อตอบเสร็จก็ไปปั่นต่อ แล้วมาบวกเลข ใครทำเวลาได้น้อยที่สุดก็ชนะไปเลย
เข้าใจไหม
อ๋อ คือใครทำเร็วสุด
ไม่ฉันก็งง ฉันก็งง
คือใครทำเร็วสุดคือชนะ
ใช่ใครทำได้แบบนานแพ้
ตั้งฟังนี่ก็มึนแล้วเนี่ยต้องมาฟัง
มันมึนไหมเอาดีๆแค่ฟังยังมึนแล้วให้เล่นจะขนาดไหนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เป่ายิงฉุบใครแพ้เริ่มก่อนนะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบแล้ว1 2 3
เป่ายิงจุบเล่นสิเป่ายิงจุบ
มึงแพ้มึงเล่นก่อนค่ะโอเคมินี่เล่นก่อนนะคะโอเคพร้อมไหม พร้อมไหม ก็คือจะฟังกติกาอีกรอบนึงไม่ได้เธองง
ไม่โอเคเข้าใจแล้ว
ก็คือมาเอานี่ก่อน นะแล้วก็ไปปั่น เข้าใจไหมเนี่ย
โอเค
โอเคนะ
มาหยิบจำนวนก่อนแล้วก็มาปั่น
ใช่โอเคพร้อมนะ มา ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาค่ะเอาเลยเอาเลยกี่รอบกูขอให้ได้20รอบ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 กี่รอบไปปั่นสิ ไปปั่นใช่ครับปั่นอ้าวมินิปั่นไปไม่ได้1 2ก้มต่ำก้มต่ำตากี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้ว 11 15ไม่ได้ อีก4รอบเร็วๆหลุดเฟรมอีมินี่ เอา ดอกปิงปอง
มันต้องมาต่ออีกเหรอ
10 ที 10ที2 4 5 6 7 8 9 10ไปสิไม่ต้องออกไปเลยค่ะไปปั่นต่อปั่นต่อ2
15ก้มต่ำๆสิ
อ่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้นมานี่มา หันมาสิ
เฮ้ยมันโคตรมึนอะ
มาทาย
เดี๋ยวนะ
ชื่อว่าอะไร
บันทึกลับบันทึกลับ
อะไรอะบันทึกลับ
ล่าทรชนเหรอ
ใช่ไหม
บันทึกลับล่าทรชนอะไรวะ
บันทึกลับอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่บันทึกลับแล้วก็
ทำผิดหรือเปล่าทำอันนี้ผิดหรือเปล่า
ถูกบันทึกลับ
ทรชนอะไรสักอย่างอะไรวะ
ปราบ
ปราบอ๋อบันทึกลับ
โอ้ย ถูกแล้ว
คุณเป็นผู้โพสต์นิยาย เป็นผู้โชคดีที่รอดมาได้เพียงคนเดียว ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวคุณ แล้วก็เพราะคุณ จนกลายเป็นปริศนา
ไปปั่นต่อ ปั่นต่อปั่น15 ที เร็ว
กี่รอบแล้วว่าห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นี่เดี๋ยวเลขเอา
โอเคอ่ะบวกเลขอันนี้แหละมันจะวัดความรู้ว่าเธอฉลาดจริงหรือเปล่านะคะมินนี่ มาคำถาม98บวก20
98บวก20เป็นเท่าไหร่วะ
ก็บวก20บวก11เท่าไหร่
111 111ไม่อุ้ยโคตรยากเลยอ่ะกูยิ่งโง่
ใช่หรือเปล่า 98บวก20ได้เท่าไหร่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 
16
แล้วอะไรแล้วอะไร1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 3บวก3เป็น6 4บวก4เป็น8เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมไม่ใช่ เท่าไหร่เร็ว
คือแค่ข้างบนนี้ใช่ไหม
ใส่คำข้างบนสิข้างล่างของกูเร็ว98บวก20ได้เท่าไหร่8 0เป็น8 9 10 11อ่ะ110 110 บวก 11ถูกไหมผิดแล้วก็
110 110 116 117 117ไม่เดี๋ยวนะ 110
90 110บวก11เท่าไหร่
110 120
121ลบ 5
121 ลบ5เหลือ121ลบ5 เหลือ
ลบ 4สิ
114
ใช่ไหม
120
ไม่ใช่หรอ แป๊บนึงมึนไหม
มึน
ก็บอกแล้วว่ามึนแน่มึง
แกตายแน่พี่ต่ายแกตายแน่ แกตายแน่ไปเลย
แป๊บนึงฉันต้องจับอันนี้ก่อนว่าฉันจะได้ มันก็เหลืออันเดียวก็คือ20
ขนาด15รอบยังตาย
โอเคนะพร้อมจับเวลานะคะ1 2ไปวู้1 2 2ค่ะ3 29พอ เอาอีกป่ะ มาเร็วสิ
20 รอบเร็ว
1 2 3 4 5
6 7 8 9 10
แล้วก็อะไรต่อวะปั่นต่อ 1 2
4 5 7 8 8ดีมาก9
เร็ว เท่าไหร่อีก5 รอบแล้วกันนะพอ มา
เห็นไหม
นางพญากระบี่มารค่ะกูรู้ค่ะ
ไม่ต้องกลัว เมื่อท่านขับพิษได้หมดนะ่ะ ท่านต้องมาหาเจ้าแน่
ถ้าอย่างนั้นก็ วิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะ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 
ไปเลย20 รอบเอาเลย
โอ้ยหนึ่ง
10ได้ไหมอ่ะ
หายไปไหนกันหมด11 บวก 55เป็น60 66 66 66
ไม่ 67หรือเปล่า
66 66
อันนี้
66 บวก 21
6 7 8 82 8 9 11 8 9 10 100ไม่ใช่อะไรวะลืมแล้วอ่ะ11 66 66 66 เท่าไหร่วะ82 8 9 10 112เท่าไหร่อ่ะ66 66 66 66 66
66 บวก 16เป็น67 67 บวกอีก2เป็น8
หก
8เท่าไหร่82 82 82 82เป็น 9 10
ไป 12 8 9 10 11ไง111 100เท่าไหร่112 116
16แล้วเท่าไหร่
116 117
เออ
น่าแล้ว เป็นไงมินนี่
มึน
เอาดีมันเหนื่อยมาก
ตึงไปเลยอ่ะ <laughs> ใครคิดเกม
ไม่รู้ <laughs> โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะมินนี่ทำเวลาได้เท่าไหร่คะ
3 นาที 20
เขาถื
ก็ถือว่า
อว่าใช้ได้
ก็โอเค
ก็แบบยังแบบ นิดนึง
โอ้ยมันของพี่ต่ายของพี่ต่ายทำคะแนน
น่าจะไวกว่าแน่ๆ
อยากรู้แล้ว 4 นาทีอ่ะ
ฮะ เวอร์
วายวายสมน้ำหน้า
ผู้แพ้ก็ต้องมีบทลงโทษ
วายสมน้ำหน้า
วันนี้บทลงโทษจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ เอามาทำอะไรคะปิดปากเหรอปิดปากขึ้นได้ก็จะปิดปากเอามาทำอะไร
เอามาถลก
ถลกโหแล้วดูหน้า
ไหม
ตรงแขนได้ไหม
ขนแขนมาเอาขนแขนเลย
ก็ได้โอเค ทำเบาๆนะ
เพราะเธอแพ้ไงใครใช้ให้เธอแพ้ล่ะ
อะไรทีมงานจะโดนนะ ฟังมาทางนี้เหรอ
ขอบคุณที่สอนงานนะคะ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสนุก มา ก็ได้ พร้อมแล้วนะ1 2 3ไม่เจ็บ มันคือการแกล้งใครกันแน่อันเนี้ย
อีกข้างอีกข้างลองดูอีกข้างสิ
โอเค1 2 3มันเป็นเหงื่อหรือเปล่า มันก็เลยไม่เจ็บมันตัวฉันเป็นเหงื่อไง มันก็เลยไม่แบบไม่เจ็บโอเคเป็นไงบ้างมินนี่วันนี้สนุกหมายถึงไหมบทลงโทษมันจะแบบทำให้ฉันแบบไม่ต้องร้องไห้ไว้ที่แต่ฉันก็มึนเลยวันเนี้ย
วันนี้เธอมึนมากแล้วก็มึนทั้งคู่
มึนทั้งสคริปต์มึนทั้งแบบทุกๆอย่างแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะมินนี่ที่มาแบบช่วยเล่นเกมแล้วก็อะไรอย่างนี้ของเราเนาะอ่ะฝากช่องทางการติดตามของน้องมินนี่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็สามารถติดตามได้ใน IG ค่ะ
อินสตาแกรมอะไรคะ
ชื่อมิโนลูมินค่ะ
มิโนนูมินชื่อแบลจังเลยนะคะ
ก็
โอเคเดี๋ยว เมื่อกี้เสียงใคร ถึงให้ซื้อไว้อันนี้มินนี่พูดเองนะคะฉันไม่ได้พูดโอเคแต่ถ้าใครที่อยากติดตามซีรีส์เด็ดๆมันแบบบู๊ ต่อสู้เอ้า ก็ติดตามได้ที่ YouTube TVB Thai Action ค่ะ โอเควันนี้น้องกระต่ายนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันเทปหน้าจ้า